ชุดเปลนี้จะมีไขควงแถมมาให้ด้วยนะครับ ไม่ต้องซื้อไขควง ผม แกะตัวล็อกทั้งสี่ด้านออกนะครับ แล้วก็จะสวม มอเตอร์ลงไป ในช่องนี้นะครับผมด้านหนึ่งฝั่งนี้ครับ ใส่ไว้ขนาดเดียวกันเลย โอเคเสียบลงไปง่ายได้ครับ ผู้หญิงก็ประกอบได้ครับผม โอเค ประกอบเสร็จแล้วนะครับเราก็ จะยึด น็อตล็อกไปที่จุดตรงนี้นะครับเพื่อความแข็งแรง ครับผมจากนั้นยกเป มาแขวนลงที่ตะขอทั้งสองด้านนะครับ อันนี้ฝั่งมอเตอร์นี้ฝั่งปลายของเปเสียบเข้าไปให้สุดนะครับผมอ่ะ จะปิดสวิตช์ที่ off ก่อน โอเค จากนั้นเรา ก็เสียบไปบ้านเรานะครับ เอ ซี สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับเสียบไป อ่ะปรับมาที่ตำแหน่งเบอร์หนึ่งก่อนนะฮะ เอาน้องลงเปนะฮะอ่ะสมมติว่าตัวนี้เป็นน้องแล้วกันใส่น้ำหนักลงไปครับ ตัวนี้ก็พับมุ้งมาครับปิดกันยุงนะครับผม ปิดไปโดยรอบเลยครับผม ครับ สมมติว่ามีน้ำหนัก ลงที่เปแล้วนะครับ โอเค ครับผมออนไปเลยโอเค เปก็จะค่อยๆไกวนะครับผม ครับอันนี้อันนี้ตั้งอะแดปเตอร์ไว้ที่เบอร์หนึ่งนะครับ โอเค ความเร็วก็ขึ้นอยู่กับน้ำหนักของเด็กนะครับ ครับผมสำหรับการปรับ speed นะครับ พยายามให้ลูกศร อยู่ในตำแหน่งสีส้มนะครับมันจะมี ล็อกภายในตัว volume อยู่แก๊กครับเบอร์หนึ่งเบอร์สองครับถ้าเราปรับ ระหว่าง ช่องนี้มันก็จะไม่ทำงานนะครับ
ไม่มีไฟ
ครับไม่มีไฟเพราะว่ามันมันเป็นเหมือนสวิตช์นะครับสวิตช์ล็อก ไปตามเบอร์ครับ ครับผม โอเคสามารถปรับ speed ได้ตามน้ำหนักของเด็กนะครับ ก็จะมีสเปคไว้ห้ากิโล ตรงนี้ก็เป็นเก้ากิโลครับสูงสุดก็เก้ากิโลแม็กสูงสุดครับผม ครับครับผมสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาการติดตั้งหรือเครื่องไม่สามารถทำงานได้หรือมีปัญหาด้านใดด้านหนึ่งก็สามารถติดต่อมาที่ร้านได้ครับยินดีให้คำปรึกษาครับ ขอบคุณมากครับ